สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง @9 Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดช่อง YouTube ปอมคนมองข่าว ได้มีการโพสต์ข้อความลงในชุมชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า สวัสดีจำเลยดอกไม้และจำเลย คุณเห็นอะไรในภาพไหมครับ พอจะมองเหตุการณ์อะไรๆได้ดีขึ้นบ้างหรือยัง ในเหตุนั้นมีผล ในผลนั้นจึงเป็นเหตุให้ ของใครไม่สำคัญเท่าเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องอย่างไร ผมคงไม่ต้องอธิบาย คุณดอกไม้ และคุณคงทราบดี ผมชี้ให้คุณดอกไม้ และคุณดูและทำความเข้าใจให้ถูกต้อง เพื่อที่ว่าวันนั้นมาถึง คุณดอกไม้และคุณจะได้ไม่ต้องเกิดความสงสัย ในส่วนของความเกี่ยวข้องนี้จนเกินควร ต้นสายปลายเหตุสำคัญเสมอ ในความสำคัญที่ยกให้เป็นการชี้ตรงไป ที่หน้าผากได้อย่างไม่ผิดตัว พยานหลักฐานของโจทก์จะมีข้อเท็จจริงที่บ่งชี้ ให้เห็นว่าคุณดอกไม้ร่วมรู้เห็นกับคุณ โดยมิอาจที่จะเลี่ยงได้ คำปฏิเสธที่ว่าคุณดอกไม้ไม่เคยไปที่นั่น จะส่งผลเป็นคุณแก่โจทก์โดยอัศจรรย์ยิ่ง จนถึงขนาดที่คุณดอกไม้ ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงการยืนยันในฐานที่อยู่เลยแม้แต่น้อย ซ้ำจะสำแดงผลส่งให้คุณได้รับสิ่งอันควรด้วยความหนักหนาอย่างหนักหน่วง ด้วยประการทั้งปวงครับจำเลย แม้อัตราโทษในฐานความผิดตามฟ้องจะไม่สูงนัก รวมก็แปลได้ว่า มีส่วนเกี่ยวข้องและการมีส่วนเกี่ยวข้องนี้เอง จะส่งผลต่อมือวางอันดับหนึ่งควบแน่นหนักหน่วง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ผมขออนุญาตแสดงความคิดเห็นส่วนตัวครับ จำเลยมีพื้นฐานของความผิดที่สะสมไว้หลายคดี ประกอบกับยังมี ยังมีคงพฤติกรรมที่ควรสงสัย เพราะการที่ไม่ได้ประกอบอาชีพอย่างที่ควรจะเป็นตามฐานะของตน และที่สำคัญจำเลยกำลังสร้างความเชื่อให้ดูเหมือนว่าตนกำลังถูกกลั่นแกล้งให้ตกเป็นจำเลย และยังพยายามแสวงหาผลประโยชน์โดยการสร้างโปรไฟล์ภาพลักษณ์ให้ตนดูเป็นผู้ใจบุญมีคุณประโยชน์ต่อสังคมชอบช่วยเหลือสังคมรวมถึงยังตั้งแก๊งก๊กกวน จากฐาน FC หวังให้เป็นโล่กำบังสร้างความชอบธรรมเพื่อปกป้องตนเองอันมีสาเหตุมาจากการที่ได้รับความเห็นใจ จนเป็นแรงสนับสนุนและมีความนิยมในเวลาต่อมา ทั้งหมดนี้ยังคงเป็นที่น่าสงสัย และควรที่จะได้รับการตรวจสอบเพื่อจะสนับสนุนให้ได้รับโทษที่เพิ่มขึ้นตามเหตุและปัจจัยที่ควรจะเป็น #ขอขอบคุณครับ รอศาลท่านตัดสินก่อนคงจะตรวจสอบที่มาของเงินบริจาคยึดเข้าหลวงให้หมด คุณอาจเคยพูดไว้ให้มันกลับไปไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิม ตอนนี้ป้าสติแตกหน้าตาหมองพานด่าพวกทาสบริวารเพียงเพราะนางหิวแล้วหาให้กินไม่ทัน เรื่องแค่นี้ไม่น่าจะโมโหเวลาเข้มข้นเข้าไปทุกทีสติคงไม่อยู่กับเนื้อกับตัว นอนก็ไม่หลับ หาความสง่าราศีไม่ได้เลย ไม่เหมือนตอนดังใหม่ๆหน้าตาสดใสเพราะได้มาเยอะ ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่แต่เป็นหนี้ที่ก่อเพราะความโลภนะ อยากได้อยากเด่นอยากมี ทั้งที่ไม่ทำมาหากินทั้งผัวทั้งเมียทำแต่รายรับไม่ทำรายจ่ายชีวิตมีเท่าไหร่ก็มีแต่พังกับพังติดลบเวรกรรมทำงานมานานแต่กลับไม่รู้ตัว แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ให้ความชัดเจนกระจ่างแจ่มแจ้งมากจะแอด เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขาชัดเจนยอดเยี่ยมครับแอด ในป่าเขามีกล้อง ส่องสัตว์ไม่แน่นะ ไม่แน่อาจจะมีภาพหรือวิดีโอ ว่าคุณอยู่ตรงนั้นแต่คุณบอกไม่ได้ไป ลากกันมาก็ต้องลากกันไป รับกรรมให้สะสมเถิดจำเลยป้าเป็นกำลังใจให้แอดอยู่ตลอดค่ะ คนเก่ง ขอให้ศาลจัดข้อหามันทุกกรณีที่มันทำผิดร่วมกัน เด็กเท่ากับไต่ตองไว้ก่อนเท่ากับบวกเจตนาเห็นมันลืมตัว วางอำนาจใหญ่โตไม่สลดเลยว่ามันคือจำเลย288บวก1เท่ากับ289ขอบคุณคุณป้อมที่ทำทุกอย่างให้สังคมและเด็กน้อยผู้โชคร้ายเป็นกำลังใจให้นะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ หมัดหนักจริงๆค่ะแอดจำเลยจุกอีกแล้ว กระจ่างไหมจำเลยชัดนะ ขอบพระคุณข้อมูลชัดจัดเต็มจากแอดค่ะสว่างเปิดทางสวยมากๆแต่ละดอกบอกเลยน้องๆดวงอาทิตย์สุดยอดประหลอดทะลุเดือดครับแอด แอดใช้คำว่ามือวางอันดับหนึ่งอธิบายเข้าใจง่ายสุดยอดมากครับ นี่แหละคู่เวรคู่กรรมของแท้รักผัวยิ่งกว่าลูกเพิ่งเคยเห็นสังคมบางกลุ่มป่วยชื่นชมจำเลยงงในงง สวัสดีค่ะเพิ่งเข้าใจของคำว่าไม่ได้ขึ้นเขาวันนี้เองขอบคุณค่ะ มือวางอันดับสองตัวดีเลยมันน่าจะรับโทษพอๆกันกับมือวางอันดับหนึ่ง มือวางอันดับหนึ่งบวกมือวางอันดับสองเท่ากับ3ใช่หรือไม่ ไม่เคยขึ้นเขานะไม่เคยขึ้นครั้งเดียวแบบนี้พอจะแถไปได้ไหมฮ่าฮ่า เมื่อถึงเวลาคุณจุดๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจจะกลับลำรับสารภาพแล้วลอยแพคุณ288ก็ได้นะ คงจะสนุกน่าดู ถึงแม้จำเลยที่สองอาจจะได้รับโทษไม่มากนัก ยังไงก็ขอให้ได้รับโทษตามความผิดก็ยังดี ทุกความจริงเขย่าประสาทคนไร้ความจริงได้ยอดเยี่ยมมากๆครับแอด จำเลยสองมันวางอำนาจบาดใหญ่ไม่เคยสำนึกผิดในการกระทำชั่ว อยากให้มันได้รับโทษอย่างหนักแต่เวรกรรมคงไม่ปล่อยมันแน่ ร่วมกระทำความผิดน่าจะเหมาะกับเธอคนนั้นมากกว่าเพราะดูจากพฤติกรรมแล้วเธอคนนั้นก็ร้ายไม่เบา ไร้ซึ่งจิตสำนึกทำทุกอย่างเพื่อเงินจริงๆแรงชัดจัดแพ็กเกจคู่โปร1กระปุกได้ถึง2กระปุกเพียงคุณซื้อกระปุกแรกเราจะแถมกระปุกที่2ให้คุณทันทีไม่มีค่าจัดส่งบริการดีถึงใจจัดไปค่ะแอด ความจริงล้วนๆชัดๆแอดจัดส่งให้